ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง หนึ่งตุลาคมโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไป ชมกันเลย ใบนี้ครับ เบ่งปันทานเด่นใต้ เด่นใต้ก็คือเด่นล่าง เบ่งปันสองสาม เบ่งปันสองแล้วก็สามนะเบ่งปันสองตัว เบ่งปันสองตัวให้พิจารณา สองสาม อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน ต่อไป ครับผมใบนี้ร้อยสิบหน่วย ตัวเดียว วิ่งตัวเดียวนะ เบ่งปันแปดตัวเดียว เบ่งปันแปดตัวเดียวนะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันแปดตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้ สิบล่างสุบหวัง ศูนย์สองสี่ห้าเจ็ดแปด ศูนย์สองสี่ห้าเจ็ดแปด เบ่งปันหกตัว เบ่งปันหกตัว ต่อไป ใบนี้ครับ เต็มล่างตัว อดีตผ่าน นะ อดีตสรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับเก้าหนึ่งสองหกสาม เก้าหนึ่งสองหกสาม เก้าหนึ่งสองหกสาม ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางของที่บูน สามหกแปด สามหกแปดนะท่านผู้ชม สามหกแล้วก็แปดนะ สามตัว สามหกแปดสามตัว ไปต่อกระผมใบนี้ หลักร้อยหลักหน่วยหลักร้อยหลักหน่วย แบ่งปันสองห้าแบ่งปันสองแบ่งปันห้าอดีตมีหลุดบ้างนะ อดีตมีหลุดบ้าง สองห้า ในท่านที่แล้วสามหก ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันสองห้า สองตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ ชุดเดียวสามตัว ท่านผู้ชม อดีตผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับหกหนึ่งห้าหกหนึ่งแล้วก็ห้า หกหนึ่งแล้วก็ห้า กระเบ่งปันสามตัวให้พิจารณา หกหนึ่งห้า ชุดเดียวนะชุดเดียวสามตัว ต่อไป ครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางคู่สองตัวล่างอดีตผ่าน การบนด้วยนะ แนวทางใหม่นี้ห้าสี่สี่สอง ห้าเจ็ด สี่เจ็ด ห้าแปดสี่แปดห้าเก้าสี่เก้า ก็แบ่งปันแปดแบ่งปันแปดชุดนะแบ่งปันแปดชุดนะ ไปต่อครับผมสามตัวสามตัวบน ชูนสามสูตร เจ็ดหกสาม เจ็ดสามหก เจ็ดหกสาม เจ็ดสามหก แบ่งปันสองชุดให้พิจารณา ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมนะเป็นกำลัง เจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อไปครับผมใบนี้สรุปล่างสรุปล่าง ตัวเดียวหกหกหนึ่งหกสี่ หกศูนย์หกสอง การสามศูนย์ห้าศูนย์หนุมาน ก็ ขอบคุณอย่างมาก ไปต่อ ครับผมใบนี้ ดับ หลักร้อยสี่สูตรดับร้อยสี่สูตรนะ ทมินดานาจา ดับสอง ดับแปด ดับห้าดับศูนย์นะ แปดสองห้าศูนย์แปดสองห้าศูนย์นะ สี่ตัวนะเบ่งปันดับสี่ตัว ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับผม เลขงูปฎิทินเลขงูปฎิทิน เบ่งปันนะ สี่สองหกนะส่วนเอ็กมินนะ สี่ สี่สองหกนะ เผื่อหนึ่งด้วยอ่ะเผื่อหนึ่งด้วย สี่สองหกเน้นรองหนึ่งด้วยนะ ก็แล้วแต่นะแล้วแต่มองใครมองมันตาใครตามัน ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับระเด่นบนตัวเดียวแปดเก้า แปดเก้า เบ่งปันสองตัวแปดเก้านะท่านผู้ชมแปดเก้านะ ระเด่น ท่านระเด่นนะเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ไปต่อกระผมใบนี้ ใบนี้ครับอดีตที่แล้วผ่าน ห้าแปด อดีตที่แล้วผ่านห้าแปด แนวทางใหม่นี้ครับผมหกสามสี่ห้าสี่หนึ่งแปดหนึ่ง หกสามสี่ห้าสี่หนึ่งแปดหนึ่งนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสี่คู่บนล่าง สี่คู่บนล่าง ไปต่อครับผมใบนี้ ใบนี้ครับสตางค์ สองตัวล่าง สตางค์สองตัวล่าง แปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสอง แปดสี่แปดห้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าศูนย์หนึ่งศูนย์สอง ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่ หนึ่งห้าสองสามสองสี่สองห้า สามสี่สามห้า สี่ห้า ต่อไป ครับผมใบนี้ ใบนี้ครับ อดีตที่แล้วผ่านห้าแปด แนวทางใหม่นี้ครับผมหกสาม สี่ห้า สี่หนึ่งแปดหนึ่งหกสาม สี่ห้าแปดหนึ่ง สี่หนึ่ง ต่อไป ครับผมใบนี้ ใบนี้ครับผม ก็แนวทางนภัสแจ่มจรัสศรี ก็แบ่งปันสามตัวโต๊ดนะสองศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดสามเก้าสองหนึ่งสี่ สามศูนย์เจ็ดสามสองเจ็ดห้าสี่หกสี่หนึ่งเก้า สี่ศูนย์ห้าสี่สองห้าห้าสี่เจ็ดห้าแปดหนึ่ง ก็ไล่ไป ก็ไล่ไปคลิปหน้าจอนะคลิปหน้าจอ ไปต่อกระผมใบนี้ ดับล่างตัวเดียวดับแปด ดับตัวเดียวแปดดับแปดตัวเดียวนะดับแปดตัวเดียวนะท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล ไปต่อครับผมใบนี้ชุดบนล่างตารางชุดบนล่างตาราง ก็แบ่งปันหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสี่ห้า สี่หกสี่เจ็ดห้าหกห้าเจ็ดหกเจ็ด ก็ ขอบคุณอย่างมากนะขอบคุณจริงๆนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับจับคู่สองตัวบน สองสามแปดและก็หนึ่งสองสาม สองหนึ่งสองสองสองสาม สามหนึ่งสามสองสามสาม แปดหนึ่งแปดสองแปดสามเก้าคู่นะ แบ่งปันเก้าคู่ แบ่งปันเก้าคู่ให้ ให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับผม หลักร้อยบน ก็แบ่งปันหกศูนย์ หกศูนย์นะ อดีตที่แล้วหกศูนย์ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหกศูนย์ หกศูนย์ ต่อไปครับใบนี้ ก็แบ่งปัน สิบหน่วยสองสูตร สิบหน่วยหกสี่กับสามสี่ห้าหกสาม หกสี่หกห้า สี่สามสี่สี่สี่ห้านะหกคู่ แบ่งปันหกคู่นะท่านผู้ชม ก็เป็นแนวทางคู่สองตัว คู่สองตัว ต่อไป ครับผมใบนี้ ใบนี้ครับผม เป็นแนวทางเณรเกี้ยว เณรเกี้ยวนะ สองห้าหกเจ็ดแปดเก้านะสองห้าหกเจ็ดแปดเก้า อดีตที่แล้วผ่านห้าแปดห้าแปด แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันอีกแล้วนะ แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน สองสามหก สองสามหก แปดเก้า หนึ่งสองสามหกแปดเก้าหนึ่ง แบ่งปันหกตัวนะท่านผู้ชมนะ แบ่งปันหกตัวให้พิจารณา ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับเป็นแนวทาง จับคู่สองตัวอดีตผ่าน อดีตสรุปแล้วผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับผมเบ่งปันสองสามจับคู่กับสี่ห้า สองสี่สองห้า สามสี่สามห้า นะ สี่คู่ เบ่งปันสี่คู่ให้พิจารณา เป็นแนวทาง ไปต่อครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชมสิบล่างต้อย ก็แบ่งปันแปดเก้าห้าศูนย์เจ็ด แปดเก้าห้าศูนย์เจ็ดนะอดีตก็ผ่าน อดีตก็สรุปแล้วผ่านนะท่านผู้ชม ผ่านห้านะแนวทางใหม่นี้แปดเก้าห้าศูนย์เจ็ดนะท่านผู้ชมนะ ต่อไปครับใบนี้แนวทางหลักสิบแบบหกตัวอดีตผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็เก้าศูนย์สามห้าเจ็ดแปด เก้าศูนย์สามห้าเจ็ดแปดนะ เบ่งปันหกตัว แบ่งปันหกตัวให้ พิจารณาเป็นแนวทาง ไปต่อครับผมใบนี้หลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่าง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปด และก็เก้านะ แปดตัวนะดับไปสองตัวเหลือแปดตัว ต่อไป ครับผมใบนี้ ใบนี้ครับดับหน่วยดับหลักหน่วยนะ ดับหลักหน่วยเหลือเด่น ดับสองตัวเหลือเด่นแปดตัวอดีตผ่านนะ อดีตสรุปแล้วผ่านนะอดีตสรุปแล้วผ่าน ไปต่อกระผมใบนี้เด่นล่างแบบห้าตัวแปดเก้าหนึ่งสี่ห้า แปดเก้าหนึ่งสี่แล้วก็ห้านะ แปดเก้าหนึ่งสี่ห้า แบ่งปันห้าตัว ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมนะเป็นกำลังเจอกำลังใจด้วย ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยโต้ยหลักหน่วยล่างหกห้าหนึ่งสี่ หกห้าหนึ่งสี่อดีตผ่านนะ อดีตสรุปแล้วผ่านแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน หกห้าหนึ่งสี่ ต่อไปครับผมท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ใบนี้ครับครบแปดตัวสามสูตร ครบแปดตัวสามสูตรนะ สามสูตรชุน ก็แบ่งปันอดีตที่แล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็หนึ่งสองสี่ห้าแปดเก้า หนึ่งสองสี่ห้าแปดเก้านะ หนึ่งสองสี่ห้าแปดเก้า ก็แบ่งปัน แบ่งปันหกตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ถ้าว่าชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดี ครับผม